รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
โลกใบนี้มีดินแดนกว้างไกล ทุกแห่งหนมีผู้คนมากมาย เชื่อมโยง เข้าถึงกันได้ แหล่งเรียนรู้คู่กับจินตนาการ ทุกความฝันกำลังสร้างสรรค์ โลกออนไลน์ ด้วยมือเรา Come on come on everybody ที่แห่งนี้มารอเสิร์ฟความรู้ ปัปปาดา IDOL CLUB ปัปปาดา IDOL CLUB IDOL CLUB
IDOL CLUB วันนี้ขอพาคุณผู้ชมมาพบกับอีกหนึ่งธุรกิจที่น่าสนใจกับเจ้าของไอเดียที่ยังเป็นนักศึกษาด้วยธุรกิจที่ลงทุนไม่มากสำหรับใครที่อยากหารายได้เสริมกับธุรกิจแซนด์วิชโบราณที่ไม่ต้องมีหน้าร้านก็สามารถทำได้ สวัสดีครับขอต้อนรับสู่รายการ IDOL CLUB คลับของคนมีฝันที่จะมาเพิ่มพลังแห่งความสำเร็จไปด้วยกันหากคุณเป็นคนที่มีความฝันแต่กำลังท้ออยู่อยากจะขอให้ลุกขึ้นสู้อย่าเพิ่งท้อนะครับเพราะว่าวันนี้เรามีแรงบันดาลใจดีๆจะมาเล่าให้ฟัง วันนี้จะขอพาคุณผู้ชมเดินทางมาแถวธรรมศาสตร์รังสิตนะครับเพราะว่าเรามีนัดกับไอดอลคนเก่งของเรานะครับที่เขาเนี่ยยังเป็นนักศึกษานะครับอยากจะหารายได้เสริมนะครับในเวลาว่างนะครับกับพื้นที่เล็กๆบนคอนโดของเขานี่นะครับผมซึ่งนะฮะต้องบอกเลยนะครับผมว่าไม่ต้องมีหน้าร้านขายออนไลน์อย่างเดียวส่วนเรื่องราวจะน่าสนใจขนาดไหนนั้นถ้าพร้อมแล้ว ตามผมมาเลยครับ ถึงแล้วถึงแล้วกับ Bake a Home นะครับคุณผู้ชมครับไอดอลคนเก่งของเรานะครับเธอยังเป็นนักศึกษาอยู่นะครับเธอมีความฝันครับที่อยากจะมีธุรกิจเป็นของตนเองครับก็เลยใช้เวลาว่างหลังเลิกเรียนเนี่ยครับทำธุรกิจครับแซนด์วิชสไตล์โบราณนะครับผมซึ่งนะก็ไปโพสต์ตามสื่อออนไลน์ต่างๆครับจนเป็นที่พูดถึงอย่างมากเลยนะครับและตอนนี้นะครับผมอยู่กับคุณนนทพันธ์บัวคลี่ครับหรือว่าคุณปริมนะครับเจ้าของร้าน Bake a Home ครับคุณปริมครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์
ครับโอ้โหคุณปริมครับอันนี้คือเรียกว่าเป็น ห้องครัวของคุณปริมเลยไม่เรียกอย่างนั้นก็ได้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เรียกว่าเป็นห้องครัวห้องทำมาหากินเลยก็ได้ค่ะ
โอเคนะครับผมคุณปริมครับอ้าวคุณปริมก็คืออย่างนี้ครับอยากจะถามที่มาที่ไปหน่อยได้ไหมครับผมว่าเป็นยังไงมายังไงเหรอครับ
คือตอนช่วงที่ปิมอยู่ปีสองนะคะ
ครับ
คือปัจจุบันเนี่ยปิมอยู่ปีสี่แล้วค่ะ ก็คือช่วงปีสองช่วงนั้นนะคะ เราอยากหารายได้เสริม อยากมีเงินเก็บอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ก็เลยมองหาว่าเราจะทำอะไรขายดี ก็เลยลองคิดดูค่ะ ลองหาในสื่อโซเชียลต่างๆเนี่ยแหละค่ะ แล้วช่วงนั้นนะคะเออแซนด์วิชโบราณอ่ะมันก็กำลังกำลังบูมกำลังเป็นกระแสอยู่ด้วยค่ะ แล้วก็ปิมก็คิดว่าโอเค ถ้าเป็นแซนด์วิชโบราณเนี่ยมันก็คือเข้าถึงกลุ่มคนได้ง่าย ทานง่ายทานสะดวก แล้วก็สามารถทานในคลาสเรียนได้ สามารถขายให้กับเพื่อนๆนักศึกษาที่อยู่ในรั้วมหาลัยเดียวกันได้ค่ะ ปิมก็เลยเลือกขายตัดสินใจขายเป็นตัวแซนด์วิชโบราณขึ้นมาค่ะ
อืมครับแล้วตอนที่เริ่มทำเนี่ยครับผมเอาสูตรมาจากไหนนะครับ
สูตรนะคะปิมหาตามโซเชียลเนี่ยแหละค่ะ YouTube TikTok ใช่
อืมเพราะจริงๆมัน ง่ายอยู่แล้วใช่ไหม
คือโซเชียลมีเยอะมากเลยค่ะแล้วปิมก็ลองมาปรับทำปรับเป็นสูตรของร้านตัวเองเลยค่ะ
ครับ อืมครับผมก็นี่นะครับคุณผู้ชมครับสมัยนี้นะครับผมสื่อออนไลน์นะครับก็เป็นอีกหนึ่งเครื่องมือเลยนะครับที่ใช้ในการเรียกว่าทำธุรกิจหรือทำอาหารกินสำหรับพวกเรานะครับผมตอนที่เริ่มทำแรกๆเนี่ยเจอปัญหาอะไรไหมครับ
ต้องบอกเลยว่าเริ่มทำแรกๆอะค่ะ เจอปัญหาที่ใหญ่มากๆเลยก็คือโควิด
ครับ
สิบเก้า ค่ะ
โอเคครับผม
<laughs> ใช่ค่ะ เพราะว่าช่วงนั้นน่ะที่ปิมทำอะมันเป็นช่วงปีสองอะค่ะ มันก็จะเป็นประมาณ หกสาม หกสี่ ที่โควิดอะคือระบาดเข้ามาเลย
ครับ
และปิมอยู่ธรรมศาสตร์รังสิตค่ะ โควิดก็คืออยู่ใกล้มากๆ เพราะว่าอยู่แค่
ครับ
บี แคร์ โรงพยาบาล บี แคร์ ที่อยู่ห่างไปอีกนิดเดียวเอง มันก็เลยทำให้มหาลัยอะค่ะ
ครับ
ต้องเรียนออนไลน์แบบเต็มรูปแบบร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
เลย
ครับ
ช่วงนั้นอ่ะปิมจำได้ว่าปิมขายได้แค่ประมาณสองเดือนเองค่ะเต็มที่แล้วปิมก็ต้องหยุดไปเพราะว่ามันประกาศเรียนออนไลน์เพราะว่าพูดย้อนกลับไปก็คือกลุ่มเป้าหมายของเราคือนักศึกษาค่ะ
ใช่ครับที่แบบว่าเร่งรีบในตอนเช้าใช่ไหม
ใช่ เร่งรีบในตอนเช้าใช่แต่พอมาเรียนออนไลน์ปุ๊บมันก็เลยไม่มีกลุ่มเป้าหมายนั้นแล้วใช่แล้วก็ตัวเราเองก็ต้องเรียนออนไลน์ด้วยแล้วก็กลับไปเรียนที่ต่างจังหวัดด้วยอะค่ะ
โอเค ครับ
แล้วอยู่ต่างจังหวัดอะค่ะโอกาสหรือว่าการขายอะมันไม่ได้ดีเท่ากับที่เราขายที่มหาลัยอะค่ะ
ครับแสดงว่าตอนที่เริ่มขายตอนแรกคือเจอโควิดเลยใช่ไหมครับหรือว่าเริ่มขายแล้วยังไม่เจอโควิดมาแล้วก็ค่อยมาเจอหรือยังไงครับ
ก็คือปิมขายได้ประมาณเดือนถึงสองเดือนนะคะแล้วโควิดก็มาเลย
อ๋อแต่ตอนนั้นตอนเดือนถึงสองเดือนตอนนั้นเนี่ยขายดีไหมครับ
แรกๆอะค่ะขายให้เพื่อนกันเองก็ได้อยู่ค่ะใช่พอขายได้ไปอาทิตย์หนึ่งเพื่อนก็คงจะเอือมของเราแล้วไม่สั่งแล้ว
อ๋อครับผม โอเค <laughs> ไม่สั่งแล้วโอเคครับ
ใช่ไม่สั่งแล้วใช่ค่ะเราก็เลยลองคุยกับเพื่อนดูว่าเนี่ยเราทำยังไงดีเพราะเรายังมีตั้งเป้าหมายไว้ว่าเราอยากมีเงินเก็บ
ครับ
เรายังอยากขายแซนด์วิชต่อเพื่อนก็เลยเสนอเป็นกลุ่ม ไลน์ Square ของมหาวิทยาลัยค่ะ
อืมครับผม
ที่มีคนอยู่ สองถึงสามพัน คนที่เป็นนักศึกษาเป็นกลุ่มหาของทานของมทเนี่ยแหละค่ะ
ครับครับ
ก็คือจะเป็นคล้ายๆกลุ่มใน Facebook อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เป็น ไลน์ Square ของมหาลัยที่ไว้หาเวลาใครมีร้านค้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็สามารถโพสต์เข้าไปถ้าเขาสนใจเขาก็จะ add ไลน์มาสั่งเรา
อืมครับผม
ใช่เพื่อนก็ส่งมาให้เราก็ลองเข้าไปแล้วเราก็ลองโพสต์พอโพสต์แล้วอะค่ะ ก็คือผลตอบรับก็คือดีเลยก็มีนักศึกษามาสั่งเยอะเหมือนกันค่ะ
ครับ
จากที่เราขายกับเพื่อนเราเอง ก็มีนักศึกษาคณะอื่นๆมาสั่งอะไรเงี้ยค่ะใช่
อืมครับผมโอเคแล้วทีนี้นะครับผมอ่าตอนแรกๆที่ทำเนี่ยในเรื่องของสูตรหรือรสชาติเนี่ยนะครับผมนะเป็นยังไงบ้างครับมี feedback ยังไงบ้าง
ค่ะ ก็ต้องต้องบอกว่ามันก็ไม่ได้สำเร็จภายในครั้งเดียวนะคะใช่ก็คือต้องพัฒนาฝึกทำไปเรื่อยๆอะค่ะ
โอเคครับผม
ตอนแรกๆก็อาจจะทำได้บ้างไม่ได้บ้าง ก็ต้องให้มันคงที่อะค่ะ แล้วก็คอยให้เพื่อนชิมให้อยู่ตลอดอะค่ะ ใช่ ว่าโอเคมันคงที่หรือยัง มันดีหรือยัง มันอร่อยหรือยัง มันสามารถวางขายได้ไหม แบบนี้ถ้าสมมุติว่าเราทำแบบนี้มันได้ไหม แบบนี้มันได้ไหมอะค่ะ แล้วก็คือเพื่อนก็จะคอยเป็น คิว ซี คอยตรวจสอบให้เราอยู่เนี่ยแหละค่ะ
โอเค คือเพื่อนคอยเป็น คิว ซี ตรวจสอบให้เราอยู่ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อาโอเคครับแล้วทีนี้เนี่ยแหมยังอายุน้อยอยู่เลยทางบ้านเป็นยังไงบ้างครับ
ทางบ้านเขาก็อาจจะค่อนข้างหัวโบราณนิดนึง เขาก็อยากให้เราอะค่ะ
อืมครับ
เรียนจบมาแล้วก็ทำงานประจำที่มีเงินเดือนที่แน่นอน
อ๋อ
เพราะว่าการค้าขายอะเขาอาจจะมองว่ามันไม่แน่นอน
ครับๆครับ
ค่ะ แต่พอเราเจอโควิดไปอะความคิดเขาก็คงจะเปลี่ยน เขาก็บอกว่าถ้าเรียนจบมาแล้วไม่อยากทำงาน
ครับ
อยากขายของก็ขายไป ถ้ามันขายดี ถ้ามันขายได้ ตอนนี้ปิมก็เลยกำลังพยายามทำให้เขาเห็นว่าปิมสามารถขายอยู่ตรงเนี้ยได้จริงๆ
อืมครับ
แล้วก็ทำสามารถเลี้ยงตัวเองได้ มีเงินเก็บได้เองจริงๆค่ะ
อืมครับผมคือเรียกว่าพื้นที่ใช่ปัญหาไหมครับในการทำธุรกิจเนี่ย
สำหรับปิมอะมันไม่ใช่ปัญหาเลยค่ะปัญหาคือตัวเราเอง
ครับ อืมครับผม
ใช่ คือปิมจะบอกว่าปัญหาคือตัวเราเองจริงๆ ถ้าสมมติว่าเราท้อเราเหนื่อยหรือว่าเรามองว่าวันนี้มันไม่มีออเดอร์ ขายมาสามวันแล้วไม่มีออเดอร์เลยอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเราท้อเราจบไปอะวันที่สี่อะอาจจะมีออเดอร์มาสิบกล่องยี่สิบกล่องก็ได้ แต่ถ้าเรา
ทบวันก่อนๆเลยใช่ไหมครับ
ทบวันกันก่อนเลย แต่ถ้าเราหยุดไปตั้งแต่วันที่สามอะค่ะ
ครับ
วันที่สี่มันก็จะไม่มีถูกไหมคะใช่
ครับ อืมครับแล้วอย่างงี้เราบริหารจัดการเวลายังไงนะครับไหนต้องเรียนไหนต้องทำแซนด์วิชอีกเนี่ยจัดการยังไงครับ
อืม ค่ะ ถ้าช่วงตอนปีสองอะค่ะ ปิมจะนอนตั้งแต่สองทุ่ม
ครับ
ตื่นตีสาม
โอ้โฮ <chuckles>
ส่งภายในแปดโมงครึ่ง
อ๋อครับผมเดี๋ยวนะผมถามก่อนทำไมต้องตื่นตีสามอะครับออร์เดอร์เยอะขนาดนั้นเยอะขนาดไหนครับถึงจะต้องเตรียมก่อนขนาดนั้น
<laughs> เพราะว่าเราทำคนเดียว
ครับ
ค่ะ เราเตรียมของทุกอย่างคนเดียวหมดเลย ใช่ แล้วก็ส่งคนเดียว เป็นคนทำ เป็นคนส่ง แล้วก็มีเรียนตอนแปดโมงครึ่ง
ครับ
เราก็ต้องทำให้เสร็จภายในเจ็ดโมงเพื่ออาบน้ำเตรียมตัวออกส่ง
ครับ
แล้วก็ไปเรียนค่ะ
อืม เป็นทุกอย่างให้เธอแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
<chuckles> โอ้โฮเหนื่อยไหมตอนนั้น
สนุกมากกว่าค่ะ
อ๋อสนุกมากกว่าใช่ไหมครับ
ใช่ มันสนุก เพราะว่ามันขายได้ แล้วมันก็เห็นเงินในบัญชีจริงๆด้วย
ครับ อื มตอนนั้นเนี่ยเราส่งผ่านดิลิเวอรีหรือว่าเราส่งเองครับ
ตอนนั้นส่งเองค่ะ ทำเอง ส่งเองทุกอย่างเลย
อืมครับผมอาทำไมถึงเลือกส่งเองเอ่ยในตอนนั้น
ใช่ เพราะว่าเราคิดว่าเรามีมอเตอร์ไซค์ แล้วก็ค่าน้ำมันถ้าเรามาเฉลี่ยแล้วอะค่ะ สัปดาห์นึงอาจจะ ถูกกว่าถ้าเราไปจ้างเขาส่งหรือว่าเข้าแอป Delivery แล้วช่วงนั้นนะคะปิมเรียนตั้งแต่แปดโมงครึ่งมันไม่สามารถเข้าแอป Delivery ได้อยู่แล้วเพราะว่า
ครับ
เราไม่สามารถทำได้ตลอดหรือว่ารับออเดอร์ได้ตลอดอะค่ะใช่
อืมก็คือเรียกว่าออเดอร์จะเป็นช่วงไหมคือช่วงเช้าเราจะตัดตรงนั้นช่วงเช้าหลังจากนั้นเราก็จะไปเรียนแล้วตอนเย็นกลับมาก็คือจะมีการส่งตอนเย็นอีกรอบไหมครับหรือว่าอ่าเป็นสต็อกตอนเช้าใหม่ไปเลย
ใช่ ใช่ค่ะ เออถ้าสมมติว่าเลิกเรียนเที่ยงครึ่งอะค่ะก็จะทำใหม่แต่ถ้าสมมติว่าเรียนตั้งแต่แปดโมงครึ่งถึงสี่โมงครึ่งก็จะทำแต่เช้าไปเลยเพราะว่ามันของมันสามารถเก็บได้
ครับ ครับ อืมครับผม
ค่ะ แต่ถ้าตัดมาปัจจุบันเนี้ยค่ะปิมมีเข้า Delivery มาด้วยเพราะว่ามีพี่มาช่วยด้วยเพราะว่าปิมคิดว่ากลับมาทำครั้งนี้ค่ะคือพอปิมจากปีสองอะเรามีประสบการณ์หลายๆอย่างมีโควิดเข้ามาเจอปัญหาต่างๆมากมายใช่ไหมคะแล้วก็มาตั้งเป้าหมายใหม่หมดใหม่หมดเลย
อื ม ครับ
reset ใหม่หมดตั้งกลุ่มเป้าหมายเหมือนเดิมกลุ่มเป้าหมายเป็นนักศึกษาเหมือนเดิมค่ะแต่เราก็ขยายฐานลูกค้าให้มากขึ้น
ครับ
แล้วก็ขยายรอบส่งให้มากขึ้นเพราะว่าด้วยความที่เรียนปีสี่อะค่ะมันตัวเรียนน้อยเราก็จะมีเวลาว่างในการทำแซนด์วิชได้มากขึ้นด้วยค่ะ
แล้วอะไรที่ทำให้คุณปิมเนี่ยรู้คิดว่าสินค้าของเรามันดูแตกต่างอะครับ
แซนด์วิชอะค่ะปกติอะเราจะเห็นหั่นผ่าเป็นสามเหลี่ยมใช่ไหมคะ
ครับ
ค่ะแต่ของปิมอะจะหั่นเป็นสี่เหลี่ยมแล้วก็หยิบทานง่ายแล้วก็วัตถุดิบของเราอะค่ะคุ้มกับราคาที่เราตั้งขาย
ครับ
ค่ะเราใช้วัตถุดิบเกรด A เกรด D หมดเลยแล้วก็ปิมจะบอกว่าการถ่ายรูปการ present สินค้าการทำคอนเทนต์ต่างๆก็สำคัญค่ะ
ครับ
คือจะบอกว่าแซนด์วิชเนี่ยมีขายเยอะมากๆมีให้เลือกหลายร้านมากๆแต่ว่าทำไมลูกค้าถึงเลือกร้านเราหนึ่งเลยเขาเห็นรูปภาพแล้วเขาสนใจมันเป็นการดึงดูดอย่างหนึ่ง
อืมครับ ครับครับ
ใช่แล้วพอเขาซื้อเราไปแล้วเราเห็นว่ามันตรงปกอะค่ะมันก็จะมีครั้งที่สองครั้งที่สามอะไรแบบนี้ค่ะ
อืมแล้วตอนนี้มีแซนด์วิชอะไรบ้างครับ
ตอนนี้ค่ะตัว signature เลยก็จะเป็นเมนูน้ำสลัดโบราณหมูหยองค่ะแล้วก็จะมีพริกเผาโบราณหมูหยองสลัดปูอัดไข่กุ้ง
ครับ
corn สลัดแฮมชีสแฮมชีสนูเทลล่ากล้วยฝอยทองนูเทลล่ากล้วยนูเทลล่าฝอยทองค่ะ
อืม แล้วส่วนเว้นไอตัวที่ขายดีที่สุดเนี่ยตอนนี้เป็นตัวไหนครับ
ก็จะเป็นตัวน้ำสลัดโบราณหมูหยองค่ะเป็นน้ำสลัด
ครับ
homemade ของเราเนี่ยแหละค่ะตัวที่ขายดียืนหนึ่งแล้วก็ขายมานานแล้วด้วยค่ะ
อืม ขายมาแล้วก็คือแรกเริ่มตัวนี้เลยนะครับ
ใช่ค่ะแรกเริ่มปิมขายตัวนี้ตัวเดียวไส้เดียวเลย
ทีนี้เนี่ยยอดขายวันหนึ่งเนี่ยได้ประมาณเท่าไหร่ครับในช่วงนี้
ช่วงนี้ค่ะโดยเฉลี่ยก็จะได้ประมาณ สองพัน ถึง สามพัน บาทค่ะ
โอ้โหแหมคุณปริมครับยอดขายเยอะขนาดนี้ผมเริ่มอยากเห็นแล้วครับผมว่าหน้าตาแซนด์วิชของปริมเนี่ยจะเป็นอย่างไรบ้างงั้นเดี๋ยวพาผมไปดูหน่อยได้ไหมครับ
ได้เลยค่ะ
ครับ ว้าวว้าวว้าวคุณผู้ชมครับเนี่ยอยู่ตรงหน้าผมแล้วเรียบร้อยนะครับโอ้ตอนนี้นี่มีหลากหลายหน้ามากเลยนะครับคุณปริมครับงั้นแนะนำให้ผมดูหน่อยได้ไหมครับว่ามีอันไหนบ้างครับ
ค่ะ ค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นตัว signature เลยค่ะ จะเป็น
อ่านี่นี่ยกขึ้นมาเลยครับ
นี่ได้ค่ะ
อ่าขออนุญาตนะครับขออนุญาตนะครับโอเคนี่นะครับอันนี้คือเป็นตัว
นี่นะคะ
signature ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เป็นแซนด์วิชโบราณหมูหยองค่ะ
อืมนะครับผมเซมโบราณหมูหยองใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
โอ้โหที่เราคุ้นหน้าคุ้นตากันนะครับคุณผู้ชมครับเอ่อเรียกว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็นน้ำสลัดอะไรฮะ
เป็นน้ำสลัดโบราณค่ะ
อืมนะครับที่สมัยก่อนเราเคยกินกันใช่ไหมเหมือนแซนด์วิชหลังโรงเรียนใช่ไหมครับ
อืมใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะประมาณนั้นเลยค่ะ
อ๋อโอเคนะครับผมสีน่าทานมากเลยครับคุณผู้ชมครับอ่ะต่อไปเลยนะครับ
ค่ะ
อ่ะอันไหนอีกดีครับที่จะแนะนำผม
แล้วก็ตัวนี้ก็ได้ค่ะ ตัวนี้ก็คือขายดีเหมือนกันค่ะ
ครับ
ตัวนี้จะเป็นเอ่อปูอัดไข่กุ้งค่ะ
อืมนี่เลยครับหน้าปูอัดไข่กุ้งครับคุณผู้ชมครับดูเลยครับโอ้โหไข่กุ้งเน้นๆเลยครับเหมือนมาจากทะเลเลยนะครับเนี่ย
<laughs>
มาจากฟาร์มกุ้งเลยนะครับนะนี่นะอันนี้คือขายดีเหมือนกันใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
โอเคครับอ่ะตัวต่อไปมีอะไรดีครับ
ตัวต่อไปนะคะก็ไปที่ตัวนี้เลย ตัวนี้ก็ขายดีเหมือนกันค่ะ
อืมครับ
ใครที่สายชีสสายแฮมก็คือห้ามพลาดเลย ตัวนี้เป็น corn สลัดแฮมชีสค่ะ
นี่ครับ corn สลัดแฮมชีสนะครับชิ้นเน้นๆเลยใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ค่ะ
นี่ครับผมโอเคนะครับอ่ะต่อมาโอ้โหอันนี้น่าทานมาก
นี่เลยค่ะ
<laughs> ครับ
ตัวนี้นะคะจะเป็นนูเทลล่ากล้วยฝอยทองค่ะ
อืมนูเทลล่ากล้วยฝอยทองใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อันนี้ก็เอ๊ะเมนูนี้นี่ได้มายังไงครับเนี่ย
คือเมนูนี้อะค่ะก็คือเราก็ลองหาเมนูที่แบบว่าเป็นช็อกโกแลตดูค่ะเราก็เลยเลือกเป็นตัวนูเทลล่ามาใช้แล้วเราก็ลองคิดต่อว่านูเทลล่าทานกับอะไรแล้วเข้ากันแล้วก็อร่อยอะค่ะเราก็เลยทำเป็นเอ่อกล้วยแล้วก็ฝอยทองมารวมกับนูเทลล่าค่ะก็เลยเกิดเป็นตัวนี้ขึ้นมา
ครับ อืมครับ อืม โอเคครับผมอ่ะนะครับต่อไปครับ
ค่ะต่อไปอะค่ะก็จะตัวเนี้ยค่ะจะเป็นเมนูใหม่ที่เพิ่งขายได้ประมาณเดือนถึงสองเดือนเลยค่ะเป็นแซนด์วิชเกาหลีค่ะที่มีผักนะคะจะเป็นไส้กรอกปูอัดแล้วก็ไข่ต้มค่ะ
อืมนี่ครับ อืมโอเคนะครับอ่ะเรียบร้อยงั้นแหมคุณปริมแนะนำผมมาขนาดนี้แล้วผมคงจะต้องลองชิมแล้วครับผมคุณปริมครับเริ่มจากตัวไหนดีก่อนดีครับ
เป็นตัวเอ่อ signature เลยก็ดีค่ะ
อ่ะ โอเคเป็นตัว signature เลยนะครับคุณผู้ชมครับอ่าเวลาทานนี่ก็คือทีละสาม
ค่ะ ใช่ค่ะจับเป็นคู่
ใช่ไหมครับ จะเป็นคู่นะครับ
ใช่
โหตอนนี้นี่คือเต็มนิ้วหมดแล้วนะครับผมนะ
อืม อืม
อ่าดูเลยครับนี่คุณผู้ชมโอเคนะฮะแหมเต็มปากเต็มคำมากผมคิดว่านะอื้อหือ อ่าน้ำสลัดโบราณใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เต็มมากเลยครับผมนะเหมือนว่าข้างในเนี่ยนะครับ คือเราเห็นมีน้ำสลัดโบราณอยู่ข้างหน้าใช่ไหมครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยในตัวขนมปังเนี่ยก็มีด้วยเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
นะครับผมเลยว่าโอ้ฉ่ำมากนะครับคุณผู้ชมครับแหม เก็บไว้ก่อนแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวค่อยกลับมากินใหม่นะ
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอเคต่อมาครับเป็นไหนดีครับผม
จะขอให้เป็นตัวนี้เลยละกันค่ะ เพราะตัวเนี้ยก็มี story เหมือนกันค่ะอาจารย์
อ่างั้นเล่าผมฟังก่อนได้ไหมมีอะไรบ้าง
ก็คือตัวเนี้ยค่ะ เป็นตัวที่ทำให้ร้านอะเป็นที่รู้จักเลยค่ะ
ครับ
เราถ้าได้ทำคอนเทนต์ลง TikTok ไปค่ะ แล้วก็มียอดวิวถึง
อืมครับผม
สอง ล้านวิวเลยค่ะ
เดี๋ยวนะตัวนี้สองล้านวิวเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
คุยเลยครับเกิดอะไรขึ้นครับ
กล้วยอะค่ะ จะต้องหั่นออกมาสวยแบบนี้ใช่ไหมคะแต่ที่ปิมลงไปอะค่ะ
ครับ
คือมันเป็นคลิปหั่นผิดชีวิตเปลี่ยน แล้วก็เปลี่ยนชีวิตเราได้จริงๆเลยค่ะ
อันนี้แบบหั่นแบบนี้หรือเปล่าหรือไม่ใช่
ไม่ใช่ค่ะหั่น
อ่าเอาดู ที่หั่นแบบปัจจุบันก่อน
อันนี้สวยค่ะแต่ที่คลิปที่ลงไปอะค่ะ
ครับผม
มันเป็นคลิปที่เราหั่นผิดด้าน แล้วหั่นกล้วยออกมาเป็นแท่งเหมือนเฟรนช์ฟรายอะค่ะ
เป็นไงบ้างครับอันนั้น
ตอนนั้นก็คือแบบว่าคลิปก็คือแบบว่าขึ้นไปแสนวิวเราก็ตกใจแล้วค่ะแล้วก็
ตกใจ
มีคนมาคอมเมนต์ว่าแบบว่า
หั่นผิดหรือเปล่า
หั่นผิดหรือเปล่า หรือแบบว่าขำกับเราว่าเหมือนเฟรนช์ฟรายเลยเหมือนอย่างอื่นเลย
อ่า ครับผม
ไม่เหมือนกล้วยเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
อืมครับเรียกว่าเป็นคอนเทนต์เลยใช่ไหมอันนี้นะครับก็เรียกว่าน่าสนใจมากๆเลยนะครับคุณผู้ชมครับงั้นเรามาลองชิมนะฮะแซนด์วิชสองล้านวิวกันดีกว่านะครับผมนะโอเคเลยครับอ่ากินยังไงครับเนี่ยนี่ก็คือต้องดันขึ้นมาใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ดันขึ้นมาได้เลยค่ะ หรือจะฉีกกระดาษก็ได้ค่ะอาจารย์
อ่าโอ้โหนี่ อ่ามาผมจะลองดูนะครับ
อาจารย์อย่าเผลอกัดกระดาษนะคะ มีลูกค้าเผลอกัดกระดาษหลายคนแล้วค่ะ
อ๋อครับผม แหมผมว่าน่าจะเผลอกันไปบ้างแล้วครับตอนนี้ แต่ก็อร่อยดีเหมือนกันนะครับ โอเคครับผมก็คืออันนี้ผมจะบอกนะคุณผู้ชมว่า เต็มปากเต็มคำมากๆนะครับคือเต็มเต็มอันนี้กล้วยกี่ใบครับเนี่ย
อันนี้กล้วยลูกครึ่งค่ะ
อ๋อลูกครึ่งใช่ไหมครับผมโอเคครับแน่นมากครับคุณผู้ชมครับอันนี้เนี่ยเรียกว่าผมไม่แปลกใจครับว่าทำไมลูกค้าถึงสั่งนะครับเต็มปากเต็มคำมากเลยครับอันนี้คือเรียกว่าจริงๆผมว่าชิ้นเดียวเนี่ยอิ่มแล้ว
ใช่ค่ะ
สำหรับอาหารเช้านะครับ
ใช่
โอเคฮะเมนูนี้อะไรก่อนอ่ะให้ดูก่อน
ตัวนี้จะเป็น corn salad แฮมชีสค่ะ
อืมครับผมแฮมชีสนะครับ
นี่ ใช่ค่ะ สายชีสก็คือห้ามพลาดเลย
อืมโอเคครับผมแหมผมเห็น เอ่อข้าวโพดแล้วนะครับเรียกว่าแน่นมากๆเลยนะครับคุณผู้ชมครับดูครับนี่นะฮะอ่างั้นเดี๋ยวเราจะมาชิมกันเลยดีกว่านะครับ มาลองดูเลย อืม อืม
เป็นยังไงบ้างคะอาจารย์เต็มปากเต็มคำแบบที่บอกไหมคะ
อืม คุณผู้ชม คือเรียกว่า มันจะมีความ ผมรู้สึกมันเป็นความนัว
ใช่ค่ะ
ของชีสนะครับ
นัว
แล้วก็ข้าวโพดที่เรียกว่าเต็มมากๆเลยนะครับผมกินเข้าไปเนี่ยมันก็คือเหมือนเดิมนะผมว่านี่เป็นมันเหมือนคล้ายๆ เป็นคล้ายๆของคาวได้เลยนะครับ ก็คือกินแทนอาหารเช้าได้เลย
ใช่ค่ะ ใช่
นะครับผมนะคุณผู้ชมแนะนำเลยครับสั่งคู่นี้เลยครับผมคุณผู้ชมดูครับ <laughs> นี่สั่งคู่นี้พร้อมกันเลยนะครับผมนะกินของคาวกินของหวานต่อเลยครับคู่นี้น่าจัดเป็นเซตนะครับผมว่าเป็นโปรโมชั่นนะ <laughs> โอเคนะครับ อ่าครับ ในส่วนของการทำการตลาดออนไลน์เนี่ยครับคุณปริมเนี่ยตอนนี้คือมีแพลตฟอร์มอะไรบ้างครับ
ค่ะ ตอนนี้ก็มีแพลตฟอร์ม TikTok ค่ะ Instagram แล้วก็เริ่มมาทำเพจใน Facebook แล้วค่ะ
อืมเดี๋ยวน่าสนใจมากตอนที่เริ่มทำเนี่ย ช่องทางแรกที่ทำเนี่ยทำช่องทางไหนก่อนครับ
เอ่อช่องทางแรกที่ทำเลยเดิมเลยอะค่ะจะมี Instagram อยู่แล้วของร้านค่ะแล้วก็เริ่มขยับขยายมาเป็น
ครับ
TikTok ค่ะเริ่มสมัคร
ครับ
TikTok มาใช่
อืมครับผมแล้วงั้นเอาช่องทางแรกก่อนนะในส่วนในส่วนของ Instagram เนี่ยเรามีการวางแผนการตลาดอย่างไรบ้างครับ
ค่ะ Instagram อะค่ะเราก็ลงรูปลงพิกัดแท็กพิกัดอะค่ะแล้วก็ลง
ครับ
Story ค่ะเพราะความรู้สึกนะคะว่ารู้สึกว่า Story ของ ไอ จี อะค่ะมันจะทำให้คนเข้าถึงได้ง่ายแล้วเวลาเราติดแฮชแท็กหรือว่าเอ่อเช็คอินสถานที่อะค่ะคนข้างนอกอะค่ะมันเอ่อสามารถดูได้ทั่วถึงเลยถ้าสมมุติว่าเขาจิ้มพิกัดนั้นหรือว่าอยู่ละแวกใกล้เคียงอะบางทีมันก็จะขึ้นด้วยค่ะ
อืมครับ ครับ อืมทีนี้ในการคิดแฮชแท็กเนี่ยเราต้องทำยังไงถึงจะน่าสนใจครับ
แฮชแท็กที่น่าสนใจนะคะก็อาจจะเป็นแฮชแท็กที่เป็นแบบว่าร้านเราโดยตรงเลยแล้วก็จะเป็นแฮชแท็กที่เอ่อเป็นกระแสอยู่ตอนนั้นนะคะ
อาครับผม
หรือว่าอาจจะเพิ่มเข้าไปเป็นใส่เพลงที่เป็นกระแสอยู่ตอนนั้นด้วยเข้าไปด้วยค่ะ
อืมครับผมในการใส่เพลงก็คือเราต้องติดตามกระแสถูกไหม
ใช่
อาโอเคแล้วในส่วนของ Instagram เนี่ยนะครับได้มีการยิง ad ไหมซื้อ ad บ้างไหมครับ
ยังไม่เคยเลยค่ะเป็นออร์แกนิกล้วนๆเลย
อืมยังไม่เคยเลย ออร์แกนิกล้วนๆเลยใช่ไหมครับผมทีนี้ถ้าทำแบบออร์แกนิกเนี่ยนะครับมันเกิดการรับรู้ที่ช้าไหมครับอยากต้องถามนิดหนึ่งหรือในความรู้สึกเป็นยังไงบ้าง
ใช่ เอ่อ ถ้าสมมติว่าเราทำแค่แพลตฟอร์มเดียวคือ Instagram อะค่ะการรับรู้อาจจะช้าแต่ถ้าเราอาจจะต้องควบคู่กับแพลตฟอร์มอื่นไปด้วยอะค่ะที่บอกว่าปิมก็คือเริ่มไปทำ
ครับ อืมครับ
TikTok มาค่ะ
ครับ
พอเราทำ TikTok ด้วยแล้วเราก็เชื่อมใน TikTok อะให้เข้าสู่ Instagram ได้ด้วย
อืมครับ
มันก็จะสามารถได้ทั้งสองแพลตฟอร์มเลยค่ะ
ถ้าช่องทางที่คนรู้จักคุณปริมมากที่สุดจะเป็น TikTok ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อืมครับผมทำไมอยากจะให้แชร์คุณผู้ชมนิดหนึ่งได้ไหมครับผมว่าทำไม TikTok ในปัจจุบันเนี่ยถึงสำคัญนะครับการทำธุรกิจครับ
ค่ะปิมรู้สึกว่าเอ่อคนเข้าถึงได้ง่ายค่ะแล้วก็เอ่อมันแพร่กระจายไปทั่วเลยค่ะแล้วก็มันเป็นแพลตฟอร์มที่ไม่ได้เล่นยากไม่ได้เข้าใจคือเข้าใจง่ายแล้วก็ถ้าสมมติว่าเรา
ครับ
search ไปแค่ว่าแซนด์วิชเนี่ยมันก็จะขึ้นมา หลายล้านหลายคลิปวิดีโอเลยค่ะปิมรู้สึกว่ามันเข้าถึงได้ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่แล้วก็คนแก่ก็เข้าได้นะคะปิมรู้สึกว่าคนที่เล่นแพลตฟอร์มใน
อืม ครับผม
TikTok อะค่ะเยอะมากๆเลยแล้วช่วงเนี้ยค่ะใน TikTok เขาก็จะมี challenge ต่างๆมีแท็กมีกระแสต่างๆอะค่ะที่ให้เราได้เข้าร่วมแล้วก็สมมุติว่าเราเป็นร้านค้าเองอะค่ะเราก็สามารถสร้างตัวตนในนั้นได้ด้วยค่ะ
อืม ครับ อืม ครับผม ทีนี้ในส่วนของ challenge ต่างๆเนี่ย ในส่วนของเราที่เป็นร้านค้าเนี่ย เราจะเข้าร่วม challenge ในรูปแบบไหนครับ
ค่ะส่วนมากที่ปริมทำนะคะ
ครับ
ค่ะที่ปริมจะทำก็คือถ้าสมมติว่าเพลงนั้นนะคะเขามีคนเอามาทำเออคือหรือว่าเพลงนั้นเป็นกระแสอยู่เป็นคนเอามาทำ challenge อยู่อย่างเงี้ยค่ะปริมก็จะเอาเพลงนั้นมาประกอบคลิปวิดีโอด้วยหรือว่าถ้าสมมติว่าช่วงนั้นนะคะมีเทรนด์อะไรที่แบบทำคลิปเป็นแบบเอ่อแพลตฟอร์มเอ่อเป็นรูปแบบนี้เราก็จะไปทำคลิปล้อเลียนรูปแบบนั้นด้วยค่ะมันก็คือเหมือนเราก็เกาะกระแสนั้นไปด้วย
อื มครับผม ทำยังไงครับให้คนสนใจครับ
พาดหัวคลิปให้น่าสนใจค่ะ
อืมครับ
ค่ะปิมรู้สึกว่าพาดหัวคลิปแล้วก็แฮชแท็กเนี่ยค่ะน่าเออเป็นสิ่งที่คนจะสะดุดตามากที่สุดใช้คำนี้ดีกว่าเนาะคนจะสะดุดตากับการที่เราพาดหัวหรือว่าพาดหัวคลิปหรือว่าแคปชั่นต่างๆอะค่ะคนจะสะดุดตาจากตรงนั้นเลยเขาอาจจะตัดสินว่าจะดูต่อหรือไม่ดูต่อจากหัวคลิปที่เราพาดได้เลยค่ะ
ครับครับ อืมครับ อืม ครับ ทีนี้ อ่า ดีเลยครับ ในเรื่องของชื่อเนี่ย ตรงนี้ก็สำคัญแล้ว แต่ทีเนี้ยครับผม
ใช่
เราก็เข้าใจกันนะครับ ทั้งของคุณปริมแล้วก็คุณผู้ชมนะครับผมว่าในส่วนของ TikTok เนี่ย มันเหมือนเป็น เราทำยังไงถึงจะสะกดเขาได้ภายในเวลา สองถึงสาม วินาทีอะครับ เพราะว่าเราเลื่อนได้เรื่อยๆนี่ถูกไหม
ใช่ค่ะ
จริงๆเนื้อหาเราอาจจะน่าสนใจก็ได้ แต่ถ้าเราเปิด เปิดคลิปมาเนี่ยไม่น่าสนใจ เขาอาจจะเลื่อนหนีไปเลย ทีเนี้ยทำยังไงครับให้เขาสะกดคนดูไว้ได้ครับในช่วง
ใช่
เรียกว่าเป็นวินาทีเลยนะครับผม
แค่ เราอาจจะตัดเหมือนเป็นช่วงไฮไลท์เด็ดๆอ่ะขึ้นต้นเลยก็ได้ค่ะ
อืมครับ
ขึ้นต้นคลิปเลยแบบวิแรกหรือสองวิแรกหรือแบบว่าเราอาจจะพาดหัวข่าวให้แบบน่าสนใจไปเลยแล้วก็ปิมคิดว่าการพาดหัวข่าวแล้วก็การให้คนดูต่อไปเรื่อยๆอะค่ะคลิปนั้นอะอาจจะต้องแบบว่าใส่เพลงที่เป็นกระแสด้วยหรือว่าเอ่อเพลงที่นำส่งถึงด้วยอะค่ะ
อืม ครับ
แล้วก็อาจจะเกี่ยวกับแฮชแท็กที่เขาอาจคือคนเขาอาจจะอ่านแคปชั่นก่อนอย่างเงี้ยค่ะถ้าเขาอ่านแคปชั่นก่อนแล้วมันน่าสนใจเขาอาจจะกดดูคลิปเราต่อได้ค่ะ
ครับ อืม ครับผม โอเคครับ ก็จะเป็นประมาณนั้นใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เนื่องด้วยที่ว่านะครับของคุณปริมเนี่ยอยู่ในห้องถูกไหม ในห้องไม่กี่
ใช่
อ่า เล็กๆแล้วกันใช้คำนี้นะครับ ทีเนี้ยเราจะทำยังไงให้มันเป็นคอนเทนต์ที่เกาะกระแสได้ครับ เพราะว่า location ของเราหรือว่าห้องครัวของเราเนี่ยมันอาจจะไม่สามารถตาม อ่า ในรูปแบบกระแสที่มันมีได้ครับ
อ๋อใช่ค่ะก็คือปิมอะจะทำเป็นคอนเทนต์ก็คือ real ๆเลยว่าเราเปิดขายในคอนโดอะค่ะ
ครับ
ความน่าสนใจของการเปิดขายในคอนโดอะค่ะเขาก็จะมองว่าอุ๊ยพื้นที่แค่เล็กๆเองพื้นที่แคบๆเองแต่สามารถทำเอ่อหารายได้ในห้องแคบๆอย่างเงี้ยได้
ครับ
แล้วก็เราก็สามารถพาดคลิปไปด้วยนะคะไปได้ด้วยว่าเราอะทำเอ่อเป็นนักศึกษานะแล้วก็เอ่อทำตอนหลังเลิกเรียนแล้วก็
อืม
ทำในห้องเล็กๆเองเอ่อคนก็จะอาจจะย้อนคิดกลับมาแล้วว่าโอ้ถ้าฉันอยู่ห้องเช่าฉันก็สามารถทำได้ถ้าฉันมีบ้านฉันก็สามารถทำได้หรือว่านักศึกษาเองอะค่ะที่เป็นมหาลัยอื่นหรือว่าใกล้เคียงเนี่ยค่ะก็ยังจะสามารถทำได้เหมือนกัน
อืมครับ โอเคทีนี้ต่อมานะครับเอ่อในส่วนของคุณปริมเนี่ยมีการดูแลระบบหน้าร้านหลังร้านยังไงบ้างครับในการดูแลสต็อกหรือว่าดูในรูปแบบของการอ่าซื้อสินค้าอะไรเงี้ยครับผมสต็อกของดูแลยังไงบ้างครับ
ก็คือตัวปิมเองอะค่ะจะวางแผนก่อนว่าในระยะช่วงเวลาแต่ละวันที่เราสต็อกของอะค่ะเราจะรับออเดอร์ได้ limit ขนาดไหนหรือว่าเราจะดูว่าช่วงนั้นนะคะเป็นช่วงวันหยุดหรือว่าช่วงที่นักศึกษากลับบ้านหรือเปล่าเป็นช่วงสอบหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะช่วงไหนที่มันอาจจะมีวันที่เราอะค่ะจะรู้อยู่แล้วว่าช่วงวันเนี้ยมันจะขายดีช่วงวันเนี้ยมันอาจจะแบบ
อืมครับ ครับ
drop เงียบหน่อยเราก็จะสต็อกของเยอะหน่อยหรือว่าน้อยหน่อยตามตาม
ครับ
เอ่อเขาเรียกว่าอะไรตามกลุ่มเป้าหมายที่มีในวันนั้นๆเลยค่ะ
อืมครับ
แต่ส่วนมากอะค่ะปิมจะซื้อของแบบสองวันซื้อครั้งหนึ่งสองวันซื้อครั้งหนึ่งอยู่แล้วค่ะ
ครับ เพราะว่าก็หมดตลอดใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
<laughs> โอเคครับผม
<chuckles>
อ่ะและต่อมาครับอ่าคุณปริมเนี่ยได้มีการวางแผนในอนาคตบ้างไหมครับว่าจะต่อยอดร้านเป็นยังไงบ้าง
ค่ะในอนาคตอะค่ะปิมเรียนจบแล้วก็อยากจะวางแผนไว้ว่าอีกสักสองปีจะเก็บหอมรอมริบเก็บเงินนะคะเปิดหน้าร้านจริงๆจังๆเลยสักร้านหนึ่ง
อืม ครับ ก็คือเป็นร้านเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะเป็นร้านขายแซนด์วิชเลยหรืออาจจะมีอาหารเช้าอื่นด้วยมีน้ำมีกาแฟ
อืมครับ
มี คือที่วางไว้ที่คิดภาพในหัวแต่ไม่เออจะพยายามทำให้ได้นะคะ
พยายามผมเชื่อว่าคุณทำได้
ค่ะก็คืออยากให้มันมีสเปซบริเวณให้อ่านหนังสือค่ะใช่
ครับ อย่างนี้แสดงว่าถ้าเกิดว่าคุณปริมวางแผนไว้ว่าจะเปิดเป็นร้านเนี่ยหมายความว่าก็ต้องมีการต่อยอดสินค้าด้วยถูกต้องไหมครับ
ใช่ค่ะ
อืมแล้วตอนนี้เนี่ยสินค้าที่คิดว่าจะต่อยอดเนี่ยมีอะไรบ้างครับ
ก็คือจากตอนแรกค่ะแซนด์วิชโบราณทั้งหมดอะค่ะก็จะไม่มีผักเลยเราก็เลยต่อยอดมาเป็นตัวที่เป็นแซนด์วิชเกาหลีอะค่ะนี่
ครับ อ่าอ่าอ่านี่ฉันคนนี้ครับ
ใช่เป็นแซนด์วิชเกาหลีที่มีผักขึ้นมาสำหรับใครที่ชอบทานผัก
ครับ
ค่ะแล้วก็อาจจะชอบทานไส้กรอกชอบทานไข่ดาวไข่ต้มอะค่ะเราก็จะมีเพิ่มเป็นตัวนี้ขึ้นมาค่ะ
อืมครับผมโอเคครับ ทีนี้ครับคุณปริมครับเอ่อคุณก็เรียกว่าประสบความสำเร็จมาในระดับนี้แล้วนะครับผมนะอยากจะถามคุณปริมครับผมว่าอะไรครับคือทัศนคติหรือเรียกว่าเป็น character ของเราครับทำให้เราสามารถมาถึงจุดนี้ได้ครับ
ค่ะปิมอะคิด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 อยู่ตลอดแล้วค่ะแล้วก็ให้พลังบวกกับตัวเองเยอะๆค่ะแล้วก็คิดว่าถ้าวันเนี้ยมันขายไม่ได้อะพรุ่งเนี้ยมันอาจจะขายดีก็ได้
ครับ
ค่ะแล้วก็ถ้าสมมติว่าเราเลิกทำไปอะปลายทางข้างหน้าเรายังไม่เห็นอะถ้าเราลองเดินไปก่อนอะเราก็อาจจะสำเร็จก็ได้แต่ถ้าเราหยุดนิ่งๆเลยอะมันไม่มีทางสำเร็จแน่นอนนะคะใช่ปิมคิดว่าเราต้องทำไปเราตั้งตั้งเป้าหมายแล้วก็ไปให้ถึงเป้าหมายให้ได้ค่ะมันอาจจะใช้ระยะเวลานานนิดนึงแต่คิดว่ามันจะต้องสำเร็จแน่นอนใช่
ครับ ครับ อื มครับผมแล้วก็อ่าคุณปริมเนี่ยอยากจะฝากอะไรหรือแรงบันดาลใจให้กับคุณผู้ชมทางบ้านหน่อยได้ไหมครับ
ค่ะปิมอยากจะฝากนะคะก็คือพื้นที่อ่ะไม่ใช่อุปสรรคในการหารายได้หรือว่าการเอ่อสร้างอาชีพเลยค่ะแล้วก็แพลตฟอร์มต่างๆโซเชียลต่างๆอะค่ะสามารถเรียนรู้สามารถทำเองได้หมดเลยเหมือนที่ปิมทำค่ะเราสามารถหาสูตรต่างๆได้จากโซเชียลต่างๆโซเชียลมีเดียต่างๆเราหามาสามารถหาสูตรมาเป็นสูตรของร้านเราได้และพื้นที่เล็กๆก็สามารถหาเงินได้เช่นกันค่ะ
อืมครับผมก็หลังจากที่พูดคุยกับคุณปริมนะครับก็ได้แง่คิดและเรื่องราวดีๆมากมายเลยนะครับหนึ่งในนั้นที่อยากจะเสริมคุณปริมนะครับคือที่คุณปริมบอกว่านะครับพื้นที่ต่างๆหรือข้อจำกัดเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่เป็นข้อจำกัดสำหรับเราถูกต้องไหมครับแต่มีอีกสิ่งหนึ่งครับก็คือเรื่องของอายุนั่นเองนะครับผมนะอายุก็ไม่ใช่ข้อจำกัดเช่นกันนะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เมื่อคุณจะอายุน้อยหรือคุณอาจจะอายุมากก็ได้นะตรงนี้ก็ไม่ใช่ข้อจำกัดนะครับทุกคนสามารถเริ่มต้นได้เสมอนะครับแล้วก็ถ้าเราเริ่มต้นนะครับแล้วก็หมั่นศึกษานะครับก็สามารถที่จะประสบความสำเร็จได้เช่นกันนะครับซึ่งในปัจจุบันนี้นะครับสื่อออนไลน์ต่างๆเนี่ยก็เป็นหนึ่งในเครื่องมือนะครับที่ให้พวกเราเนี่ยได้ศึกษานะครับแล้วก็อาจจะสามารถสร้างอาชีพได้เลยนะครับผมนะครับยังไงวันนี้ก็ขอขอบคุณคุณปริมมากเลยนะครับขอบคุณครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เป็นอย่างไรบ้างครับคุณผู้ชมสำหรับไอดอลคนเก่งของเราในวันนี้หวังว่าท่านจะได้รับข้อคิดดีๆแรงบันดาลใจดีๆในการใช้ชีวิตต่อไปนะครับท่านสามารถรับชมเรื่องราวของเราเป็นประจำได้ที่สถานีวิทยุโทรทัศน์เพื่อการศึกษากระทรวงศึกษาธิการสำหรับวันนี้ผมคุณปริมและทีมงานขอขอบคุณสำหรับการติดตามสวัสดีครับ Digital Marketing เป็นสิ่งที่ต้องรู้เพื่อชูจุดขายของธุรกิจออนไลน์